สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับมีหลายท่านนะครับ FC หลายท่าน ดูคลิปของผมคลิปที่แล้วนะครับตัวที่เป็นกล่อง S2 Plus Wi-Fi นะครับ บางคนไม่เข้าใจบางคนไม่ ทำไม่เป็น บางคนว่าโหลดยังไงให้สอนวิธีโหลดหน่อยครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการโหลดนะครับ ซึ่งท่านที่ใช้ก็ต้องเป็นกล่อง S2 ตัวนี้นะครับ S2 HD นะครับ ก่อนที่จะทำท่านดูก่อนนะครับว่า เมนบอร์ดของท่านต้องเป็นสีเขียวนะครับดูนี่ครับเป็นสีเขียวเขียวเข้มๆนะครับดูในรูนะครับช่องรูเนี่ย ต้องเป็นสีเขียวนะครับถึงจะทำได้ ครับมาเดี๋ยวผมมาเริ่มกันเลยนะครับ ท่านที่จะโหลดนะครับผมจะมีลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับหรือว่าท่านไม่เข้าลิงก์ท่านก็เข้าตรงนี้เลยนะครับพิมพ์เข้าไปที่ psiz.com software download นะครับหรือว่าดาวน์โหลดซอฟต์แวร์จานดาวเทียมก็ได้ครับก็จะเจอนะครับ เข้ามาหน้าเว็บแล้วนะครับ เฟิร์มแวร์ที่เราจะเลือกนะครับซอฟต์แวร์หรือเฟิร์มแวร์ มันจะมีหลายอย่างนะครับหลายชนิดสำหรับ อุปกรณ์ยี่ห้อ PSI นะครับแต่ที่เราจะใช้ก็คือตัวนี้นะครับ S2 นะครับ ตัวนี้ก็คือ S2 กดเข้าไปเลยครับ เราจะเจอนะครับอันนี้ก็คือ C band นะครับอันนี้จะเป็นไฟล์ตัวเดียวกันนะครับเป็น C band สำหรับท่านที่ใช้จานดำนะครับจานดำตะแกรงอ่ะ นะใช้ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ท่านที่ใช้จาน KU band หรือจานทึบนะครับก็จะใช้ซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับถ้าท่านโหลดผิดไปมันจะทำให้ ท่านจะดูช่องรายการไม่ได้นะครับ สมมติท่านใช้จานดำอยู่แล้วท่านไปโหลดซอฟต์แวร์ตัวนี้ท่านโหลดเสร็จเสียบ Wi-Fi เสร็จมาใช้งานแล้วมันจะขึ้นว่าไม่มีสัญญาณนั่นแหละครับเพราะว่าเราโหลดผิดจานนะครับ ตัวนี้นะดูดีๆนะครับ C กับ C กับ K นะครับ เลือกให้ถูก อันนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับคู่มือการทำงานการทำเดี๋ยวผมจะดาวน์โหลดไปด้วย เอาไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวดาวน์โหลดเลยครับผมใช้จานดำนะครับผมก็โหลดตัวนี้ ปิ้งเข้าไปเลยครับ ดาวน์โหลด ครับเครื่องก็ดาวน์โหลดเรียบร้อยนะครับ ปิ้ง ไฟล์ที่ดาวน์โหลดก็ดาวน์โหลดขึ้นมาแล้ว ไม่สามารถเปิดได้นะครับ เดี๋ยวจะดาวน์โหลดคู่มือไปด้วยนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะไปดูไฟล์ที่เราดาวน์โหลดนะครับ เข้าไปที่ My PC ดาวน์โหลด นี่ครับ เจอแล้วครับ แล้วก็นำแฟลชไดรฟ์นะครับ นี่นะครับ นำแฟลชไดรฟ์ format ก่อนนะครับ อย่าให้มีไฟล์อื่น ถ้ามีไฟล์อื่นมันจะค้นหาไฟล์ยาก เงี้ย ไฟล์มันจะเยอะ แต่ถ้ามีไฟล์เดียวมันก็เสียบเข้าไปก็ auto เลยครับ เสียบแฟลชไดรฟ์นะครับ เข้ากับโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์เรา อันนี้เราก็ Copy ไฟล์ตัวนี้เลย send เลย นะครับ เข้าไปที่ Kingston เรียบร้อยครับ แล้วก็เดี๋ยวดู โอเค เราเอาแค่ไฟล์เดียวพอ นะครับ พอโหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็นำมาเสียบกับ กล่อง S2 นะครับ เสียบยังไงครับ เสียบด้านหน้าเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมจะไป ต่อที่จอทีวีนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ ตอนนี้ผม upgrade ไปทีนึงแล้วครับ แต่นี้ผมจะมา ทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับแฟลชไดรฟ์ที่เราเสียบมาแล้วนะครับ เราก็เสียบเข้าไปที่ ตรงนี้เลยนะครับ หน้าเครื่อง พอเสียบเข้าไปปุ๊บนะครับ มันจะเป็น auto นะ ถ้าเราต้องการ upgrade เรากดโอเคตกลงนี้นะ แต่ตอนนี้ผม upgrade ไปแล้วนะครับ แสดงให้ดูเฉยๆนะครับ เดี๋ยวลองดู upgrade เสียบเข้าไป auto เลยนะครับ กดเมนูเลื่อนมาที่ตกลง กดตกลง กดตกลงก็จะเจอไฟล์นะครับ C C ก็คือจานดำนะครับ ถ้าใครใช้จานทึบก็ต้องเป็น K ถ้าไปใช้ C มันจะไม่มีสัญญาณนะครับ เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลูกศรลงมาที่ไฟล์ ไฟล์นี้ถูกต้องแล้ว เราก็กดเริ่มเลยนะครับ เรียบร้อยครับ upgrade ซอฟต์แวร์แค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวรอเครื่อง restart แป๊บหนึ่งนะครับ พอเรียบร้อยก็ดึงแฟลชไดรฟ์ออกนะครับ คราวนี้เราก็ใช้ ดองเกอร์ ถ้ามี ดองเกอร์เราก็เสียบนะครับ ตอนนี้ผมไม่มี ดองเกอร์ มา ดองเกอร์นะครับ แล้วเราถ้าสมมติเสียบ ดองเกอร์ แล้วนะครับ ก็กดเมนูนะครับ ท่านจะเจอเครื่องมือนะครับ เข้าเมนูไปแล้วเลือกที่เครื่องมือ แล้วก็ ครับ ตั้งค่า network นะครับ จะเป็นสีเทาๆเงี้ยนะครับ ไม่เป็นสีขาว เพราะเราไม่ได้เสียบ ดองเกอร์ Wi-Fi นะครับ ตัว ดองเกอร์ Wi-Fi เสียบเข้าไปตัวนี้ถึงขึ้น อันนี้คือการ upgrade ซอฟต์แวร์นะครับ upgrade กล่องอีกครั้งหนึ่งเพราะมันจะ auto upgrade ตอนนี้คือเราแปลงร่างมาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ามัน upgrade ข้อมูลปัจจุบันนะ แต่มันต้อง upgrade ออนไลน์นะครับ แล้วก็ถ้าเสียบ ดองเกอร์ เข้าไปตัวนี้ก็จะเป็นสีขาว แล้วก็เข้าไปตั้งค่า Wi-Fi นะครับ เลื่อนมาที่ตั้งค่า network แล้วก็เลือก Wi-Fi เชื่อมต่อ Wi-Fi เสร็จปุ๊บ นะครับ ก็คือเสร็จสรรพแล้วกล่องนี้เราก็เชื่อมเสร็จเรียบร้อย ต่อไปก็คือโหลดแอปจากโทรศัพท์มือถือ แล้วก็มาเปิดแอป แอปมันก็จะค้นหากล่อง เพราะกล่องเราเชื่อม Wi-Fi เราใช้ Wi-Fi เดียวกันนะครับ ต้องใช้ Wi-Fi ที่บ้านที่เดียวกันนะครับ มือถือใช้เครื่องสัญญาณมือถือไม่ได้ ต้องใช้ Wi-Fi ต้องเชื่อม Wi-Fi ก่อน เชื่อม Wi-Fi เสร็จ แล้วก็เปิดแอปขึ้นมา กดดู YouTube เดี๋ยวมันจะวิ่งมาหากล่องนะครับ จะค้นหา Wi-Fi กล่อง พอเจอกล่อง S2 plus เสร็จปุ๊บกดเข้าไป ภาพก็จะขึ้นทีวี ดูได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็เป็นมาตอบข้อสงสัยนะครับ บางคนโหลดไม่เป็น upgrade ไม่เป็น ทำยังไงนะครับ อันนี้ก็ใครข้อสงสัยนะครับ ส่วนขั้นตอนต่อไปที่จะเล่นผ่านแอปนะครับ ดูคลิปที่แล้วนะครับ ผมมีคลิปที่แล้วอยู่แล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ครับผมสินค้า Wi-Fi นะครับ ดองเกอร์ Wi-Fi ที่จะใช้มาเสียบนะครับ สามารถสั่งซื้อใต้คลิปนะครับ ผมจะมีลิงก์ไว้ให้นะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ